นี้ไม่ได้มูเกี่ยวกับเทพหรือวัตถุมงคลแล้ว ตั้งแต่มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง แต่ยังสงสัยในศาสตร์ตัวเลข ดวงดาว ลัคนาราศีเกิด หรือสีมงคลต่างๆ ที่มีการบอกว่าเป็นสัจจะของธรรมชาติ มีผลจริงหรือไม่ รวมถึงวันธงชัย วันอธิบดี วันอุบาทในปฏิทินครับ
คือพระองค์ว่า อิมัสมิงสติอิดังโหติ เมื่อเราระลึกถึงสิ่งนี้สิ่งนี้จึงมี อิมัสมิงอสติอิดังนโหติ เมื่อเราไม่ระลึกถึงสิ่งนี้สิ่งก็ไม่มีทำไมพระเจ้าให้ละราคะ เราไปให้ค่ากับสิ่งไหนสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นต่อเรา ถ้าเราไม่ให้ค่าสิ่งไหนสิ่งนั้นก็มีต่อจิตใจเรา จิตเราเหมือนเลขศูนย์ ถ้าไปใส่ท้ายเลขหนึ่งจะมีค่าเป็น10ถ้าไปใส่ท้ายเลขสองมีค่า20แต่ถ้ามันอยู่อิสระมันก็เป็นศูนย์ แต่มันมีอยู่เลขศูนย์นะ พอเข้าใจใช่ไหม สิ่งต่างๆในโลกนี้เกิดจากใจเราต่างหากที่ไปให้ค่า ให้ค่าก็คือเกิดคำว่าความพอใจและไม่พอใจ ความไม่พอใจก็ดึงความทุกข์มาให้ ความพอใจก็ดึงทุกข์มาให้ ผู้เจ้าให้ว่าละอภิชฌาและโทมนัสเห็นไหมพิจารณากายในกายเพื่อละอภิชฌาและโทมนัส พิจารณาเวทนาในเวทนาเพื่อละอภิชฌาและโทมนัส พิจารณาจิตในจิตก็เพื่อละอภิชฌาและโทมนัส พิจารณาธรรมในธรรมก็เพื่อละอภิชฌาและโทมนัส อภิชฌาและโทมนัสมันอยู่ที่ไหน ใช่อยู่ในจิต มันไม่ได้อยู่ที่รูปที่เสียงที่รสที่กลิ่น ใช่ไหมเห็นไหม อันรูปรสกลิ่นเสียงมันเป็นอัพยากตมา แต่ตัวกิเลสตัวอภิชฌาและโทมนัสนี้ต่างหาก พอจะเข้าใจไหมว่าเราจะแก้ไขยังไง
อาจารย์เดี๋ยวหนูขอแปลนิดนึงนะคะบางคนอภิชฌาและโทมนัสเดี๋ยวจะไปงงว่าอภิชฌากับอวิชชาเหมือนกันไหมนะคะอวิชชาโทมนัสนะคะก็คือความพอใจไม่พอใจยินดีกับยินร้าย
ใช่
กับต่อสิ่งต่างๆนะคะ
มันก็เลยมีผลต่อจิตเราไง จิตเราก็เลยทุกข์ไปตาม ความโง่ของเรานี่
ทั้งหมดที่มันยินดียินร้ายเพราะเราไปให้ค่ากับมัน
นั่นแหละอวิชชา อย่างความหมายอวิชชา มันเลยมีทุกข์อะไรอวิชชาปัจจยาสังขารา ความคิดก็เลยปรุงแต่งขึ้นมา ก็เลยมีวิญญาณมีนามรูปมีอายตนะมีอะไรไล่ไปนั่นแหละ พอเข้าใจเนาะ
สาธุครับ